ผู้ชมไปที่จังหวัดอุทัยธานีครับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุทัยธานีครับจัดอบรมให้ความรู้ที่เท่าทันในการกระทำทางการผิดเนื่องในระบอบประชาธิปไตยตามโครงการปฏิรูปการเมืองสุจริตบนฐานของการเลือกตั้ง นางสุธาทิพย์ ชัคธนานนท์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานเปิดอบรมให้ความรู้ที่เท่าทันในการกระทำผิดทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามโครงการปฏิรูปการเมืองสุจริตบนฐานของการเลือกตั้งโดยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเครือข่ายภาครัฐเครือข่ายภาคประชาชนและผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุทัยธานีจำนวน 120 คนเข้าร่วมการอบรมครับ
ทางนี้เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบวิธีปฏิบัติในการเลือกตั้งแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้ช่วยหาเสียง ผู้สนับสนุน สื่อมวลชน ประชาชนทั่วไป เครือข่ายหน่วยงานของรัฐ และเครือข่ายภาคประชาชน ตลอดจนเพื่อสร้างการยอมรับ เรื่องของการรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รู้รักสามัคคี การรักษาความเป็นมิตรก่อนและหลังการเลือกตั้ง แก่ผู้สมัคร และลดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญของการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งรณรงค์ป้องปรามการไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง การใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันค่ะ
ครับ